สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง ความรัก เสน่ห์ บุคลิกภาพ การแสดงออกท่าทางนะคะ เนื่องจากการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่ดีเป็นอุจจาภิมุขค่ะ ตำแหน่งอุจจาภิมุขเป็นตำแหน่งที่ถัดจากตำแหน่งมหาอุด ซึ่งสมัยมองว่าผลหรือคุณประโยชน์ของดาวพระศุกร์ที่เป็นอุจจาภิมุขก็ยังส่งผลดีต่อแต่ละลัคนาราศี ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คกันเลยค่ะว่า ดาวพระศุกร์จะให้คุณประโยชน์จะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณค่ะ ในวันที่ 27 เมษายน ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2567 นับว่าเป็นระยะเวลา 1 เดือนนะคะ โดยประมาณนะ ที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจร มาสถิตอยู่ที่ราศีเมษ มาสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาค่ะ และการที่ดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ในเรือนสุภะครั้งนี้ ก็ได้ตำแหน่งที่ดีเป็นอุจจาภิมุข แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นประด้วยนะคะ อุจจาภิมุขนั้นเป็นตำแหน่งที่จะส่งคุณประโยชน์ต่อชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เนื่องจากอุจจาภิมุขเป็นตำแหน่งที่ถัดจากตำแหน่งมหาอุด เพราะฉะนั้นความดีความชอบความมั่นคงความยิ่งใหญ่ก็ยังมีอยู่ แต่ตำแหน่งของความว่าเป็นประเนี่ย ประหมายถึงไม่ต่อเนื่อง ประคือความเสื่อม ดังนั้นดาวพระศุกร์ก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านค่ะ เหรียญมีสองด้านมีทั้งด้านลบด้านบวกด้านขาวด้านดำ ดวงดาวเองก็มีสองด้าน นอกจากให้ผลในแง่ดีแล้วก็มีมุมที่ให้ผลในแง่เสียได้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตาม ดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่ง เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนสุภะจะส่งผลทำให้เจ้าชะตามีเสน่ห์มากขึ้น มีเรื่องของการเงินการทองเข้ามา หากคุณรู้จักวางเนื้อวางตัวให้ดี มีบุคลิกภาพที่ดี การแสดงออกท่าทางของคุณเป็นไปด้วยสุภาพอ่อนน้อมนะคะ เป็นไปด้วยการวางเนื้อวางตัวที่ดูน่ารักเหมาะสม หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก และไม่พอเท่านั้นดาวพระศุกร์ที่โคจรโยกย้ายในครั้งนี้ ยังส่งผลดีๆเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยค่ะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานนะคะ ดาวพระศุกร์เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเมื่อดาวการงานโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้เดินทางเพราะการงาน จะได้เกี่ยวข้องกับงานทางไกลทางต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียหรือชาวต่างชาติในระยะนี้เนี่ยมีความคึกคักดีเลยนะคะใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการบินการบริการโรงแรมสถานที่พักหรือการติดต่อประสานงานรวมไปถึงการขนส่งต่างๆจะมีมุมที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์และชาวสิงห์หลายๆคนหลายๆท่านที่กำลังทำเรื่องเกี่ยวกับการโยกย้ายที่ทำงานนะคะในระยะนี้ก็มีข่าวดีเกี่ยวกับการโยกย้ายเข้ามาด้วยได้ย้ายไปอยู่ใกล้กับบ้านเกิดได้ย้ายไปอยู่ใกล้กับครอบครัวอยู่ใกล้กับคู่สามีคู่ภรรยาพอได้ย้ายจิตใจของคุณอารมณ์ในการทำงานของคุณมันก็จะดีขึ้นตามและทำให้ผลงานต่างๆมันก็ออกมาดีเพราะสภาพจิตใจดี นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะได้ทำธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาดำเนินเอกสารดำเนินเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนต่อการศึกษาต่อทางไกลทางต่างประเทศหรือศึกษาต่อเข้าในมหาวิทยาลัยที่คุณอยากไปมีโอกาสสำเร็จนะคะการดำเนินงานในลักษณะนี้เนี่ยเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยมีโอกาสสำเร็จดีเลยทีเดียว แล้วก็ไม่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทุนการศึกษาผลสอบครูอาจารย์คอยแนะนำแนะแนวรุ่นพี่ช่วยเหลือเนี่ยค่ะข่าวคราวเหล่านี้จะมีเข้ามาตลอด ข่าวดีของชาวลัคนาราศีสิงห์เกี่ยวกับด้านการงานอีกประการหนึ่งนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support คอยช่วยเหลือไม่ว่าคุณจะติดขัดอะไรเมื่อขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างคุณมักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมาจากพฤติกรรมที่ดีพฤติกรรมที่น่ารักของชาวสิงห์ด้วยเช่นอะไร 1. คุณต้องรู้จักวางบุคลิกภาพของคุณให้ดียิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช่หน้าบูดหน้าบึ้งหรือวีนเหวี่ยงใส่คนอื่นแบบนี้ไม่ได้การพูดจาจะต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่ดีท่าทางที่ดีมีเสน่ห์มันจะเป็นจังหวะที่จะดึงดูดผู้คนให้เข้าหาคุณมากขึ้นทำให้ผู้คนยินดีที่จะช่วยเหลือคุณยินดีที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณ นะคะแต่ปัญหาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้คือการวางแผนบางครั้งการวางแผนงานเนี่ยมันผิดพลาดหรือวางแผนงานล่าช้าทำให้งานเนี่ยมันไม่เป็นไปตามแผนแล้วคุณจะหงุดหงิดตัวเอง ซึ่งชาวสิงห์โดยปกติโดยธรรมชาติของคุณคุณจะเป็นคนเป๊ะอยู่แล้วแต่พอวางแผนพลาดวางแผนผิดแล้วมันไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนเนี่ยคุณจะหัวเสียมากถ้าหากมีอารมณ์เสียหรือหัวเสียเกิดขึ้นก็ขอให้เก็บอารมณ์นั้นไว้ในใจ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก สิ่งที่คุณเปล่งออกมาการแสดงออกของคุณที่ได้แสดงออกมาขอให้มันเป็นในลักษณะเชิงบวกนะคะ อย่าแสดงอารมณ์หงุดหงิดวีนโวยวายออกมาให้คนอื่นเห็น โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานลูกค้าหรือหัวหน้างาน ไม่อย่างนั้นมันจะส่งผลเสียในระยะยาวนะคะ และประการต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ดาวศุกร์พระเคราะห์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนศุภะมันจะเป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นมีเสน่ห์ใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณและคุณจะมีความโด่งดังมีชื่อเสียงมากขึ้นหรือชาวสิงห์บางคนเนี่ยไม่ได้โด่งดังไม่ได้เป็นที่รู้จักแต่สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของคุณจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นลักษณะนี้ก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินการทองชาวลัคนาราศีสิงห์ยังหมุนเงินได้คล่องตัวค่ะจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามาดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวตัวแทนของเงินทองความรักความสุขเมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะการเงินหมุนเวียนดีมากมีเข้ามีออกสลับกันไปคุณจะจัดการการเงินของคุณได้ดีมากขึ้นบางคนมีการจัดสรรปันส่วนนะเงินกองนี้เอาไว้เรียนเงินกองนี้เอาไว้ให้ลูกเงินกองนี้เอาไว้ท่องเที่ยวเงินกองนี้เก็บเงินไว้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีเกณฑ์การแบ่งสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ควรไว้ใจใครโดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าจะทำให้คุณลำบากใจอึดอัดใจยกตัวอย่างง่ายๆคนในครอบครัวที่อายุมากกว่าเขาอาจจะก่อหนี้ก่อสินหรือใช้เงินเยอะในช่วงนี้หรือป่วยไข้ไม่สบายแล้วคุณจะต้องเป็นคนออกเงินค่ารักษาพยาบาลแล้วคุณจะต้องเป็นคนรับผิดชอบภาระหนี้ตรงนั้นให้กับสมาชิกในบ้านที่อายุเยอะกว่าลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะต้องระมัดระวังคนอายุเยอะกว่าจะทำให้คุณลำบากใจเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะส่วนในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวพระศุกร์โคจรสถิตอยู่ในเรือนสุภะมีโอกาสเจอชาวต่างชาตินะหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่อยู่ไกลบ้านไกลถิ่น ยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นคนกรุงเทพคุณอาจจะเจอกับคนภาคเหนือชาวเชียงใหม่น่านอะไรอย่างเงี้ยหรือเจอกับคนภาคใต้ นะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะแต่อย่างไรก็ตามดาวพระศุกร์ยังมีความเสื่อมอยู่ในตัวเพราะเขาโคจรเป็นประใครที่เข้ามาจีบมาชอบคุณหรือคุณจะไปจีบไปชอบใครในระยะนี้อย่าคาดหวังจนเกินไปและก็ต้องเช็คสถานะกันให้ดีใครที่เข้ามาเขาโสดจริงไหม เขาโสดจริงหรือเปล่าเขาแอบคบใครอยู่หรือเปล่าเช็คสถานะเช็คประวัติกันสักนิดหนึ่งนะคะบางทีคนใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะทำให้คุณเดือดร้อน หรือบางทีเนี่ยคุณมีใจให้เขากลับกลายเป็นว่าเขาเริ่มถอยห่างออกจากคุณมันเป็นไปได้เพราะดาวพระศุกร์ยังเสื่อมอยู่ยังเป็นประอยู่เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะคะส่วนใครที่มีคู่หรือมีคนรักแล้วเนี่ยในช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่คุณเนี่ยดูแลเอาใจใส่คนรักดีขึ้นมีเกณฑ์ทำเพื่อคนรัก มีเกณฑ์ช่วยเหลือคนรักคู่รักของคุณมีปัญหาเดือดร้อน ไม่ว่าจะในเรื่องการเงินการงานหรือสุขภาพ คุณเองคอยช่วย support ดีมากๆนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณและคู่ต้องห่างไกลกัน อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเพราะงานต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ ก็ต้องพยายามหาเวลาเติมความหวานให้กันหน่อยก็ดีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมรับเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรมาเป็นอุจจาภิมุขในครั้งนี้ มาเป็นแรงกระตุ้น มาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ